สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมได้มากับน้องต้นมันนะครับผม
สวัสดีครับผมต้นมันครับ
แล้วก็
สวัสดีครับผมบัวเข่าตะลุยป่าครับ
กับน้องบัวขาวตะลุยป่านะครับ ทุกคนวันนี้เนี่ยก็ ผมเนี่ย มี คุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย จ้างผมมานะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ได้รับตังค์นะครับ ผมรู้เหตุผลเท่านั้นแหละ ผมเลยไม่ได้รับตังค์นะครับ ทุกคนก็คือ มีคนบ้าเนี่ย คนบ้าหรือว่าคนวิปริตเนี่ยไม่รู้นะครับ ผมมาอาศัยอยู่ที่ท้ายสวนของคุณลุงนะทุกคน
ท้ายสวน
ก็คือบ้านหลังนู้นนะครับ ทุกคนบ้านหลังนู้นนะทุกคนเห็นหรือเปล่าบ้านหลังนู้นนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูให้หน่อยว่า เป็นคนบ้าหรือว่า เป็นคนอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
สติไม่ดี
ไม่รู้ว่าสติฟั่นเฟือนหรือเปล่าแต่เดี๋ยว ผมเนี่ยจะลอง ไปดูให้นะครับทุกคนโอ้โหแสง ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราไปดูให้ด้วย แล้วก็จะถามเหตุผลด้วยทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้นะไปครับทุกคนลุยครับทุกคน
ไป ไป
ไป วันนี้เนี่ย พี่ก็ได้เอานี้มาด้วย
อะไรอ่ะ
ตะกรุดเด็ดๆกำไว้นะครับ
อ๋อ ตะกรุด
เพราะว่าเนี่ยมันช่วยทั้งโชคลาภแล้วก็ ป้องกันตัวด้วยทุกคน
ใช่
นี่อยู่ท้ายสวนเลยนะ
อืมมีมะนาวเลยมะนาวลูกเบลอเลย
ท้ายสวนเลยนะครับ ทุกคนบอก เหมือนจะมีคนอยู่จริงๆด้วย
เปิดรอ
มันเหมือนมีคุยอะไรกันเนี่ยแต่คุณลุงบอกมีคนเดียวใช่ไหม
ใช่
คุณลุงบอกมีคนเดียวนะครับ
ไม่รู้ว่ามีคนเดียวจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามีคนเดียวจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวใจเย็น เย็นนะทุกคน สภาพบ้านนี่เก่ามากเลยนะ
ใช่
เฮ้ย
เออ
เสียงมันเด็กเหมือนกัน
เห็นปะ ตัวดำปิดเลย
อืม
มืดเกินหรือเปล่าทุกคนเฮ้ย
ในกล้องไม่เห็นนะ
ในกล้องไม่เห็นเลยนะ
ใช่
ตึ๊บเลย
ก็พยายามซูมแต่กล้องในกล้องไม่เห็นเลย พี่ลองต้องเปิดดูไหมเปิดประตูดู
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร บ้าน เหมือนมีสองคนเลย
สองคนเลยพี่
เหมือนมีสองคนเห็นไหม
ไม่เห็นนะ
มืดเดี๋ยวพี่เอากล้องเข้าไปใกล้ โอ้ย คนเห็นไหม เฮ้ยถือไว้ มืดมากทุกคนแต่
อืม
มีสองคนนะ
มดก็เยอะด้วย
มดก็เยอะด้วยไม่รู้ว่าอยู่ได้ไงนะ
ใช่ คนดูหมดตั้งนะเจอมดแต่ไม่เจอคน
เอากล้องไว้กันจะพี่สั่งให้ดู
อยู่ในที่มืดเลย
โอ้ย ทุกคน เห็นไหมเห็นเหล็กไหมนั่นมีคนนอนอยู่ เนี่ย นี่ ตอนนั้น ถือให้พี่นะ ถือเรียกไว้
คนที่นอนเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องหา เราทราบไม่ได้ว่ามันมาทำอะไรตรงนี้ เหมือนมันพูดไม่ได้อะไม่รู้เป็นใบ้หรือเปล่า
อืม
เราคุยภาษามือไม่รู้เรื่องด้วย เฮ้ย เหมือนจะเป็นใบ้นะ มาได้พี่ลองเข้าไปดูไหม
ระวังนะพี่
อืม
เหมือนเพื่อนมันจะป่วยหรือเปล่า
เพื่อนหรือพ่อไม่รู้พ่อป่วยหรือเปล่า
แล้วพ่อเขา
อืม แน่นอนอยู่อะทุกคนเจอปะ
มาฟังภาษามือไม่รู้เรื่องด้วย
แล้วก็ไม่กล้าเข้านะ
อ๋อ
เหมือนน่าจะไม่เป็นอันตรายอะไรนะทุกคน
ครับผม
อืม
เดี๋ยวต้องไปบอกลุงเจ้าของไร่น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับ
มดเยอะมากเลย
เหมือนพ่อเขาไม่สบายหรือเปล่า
ไม่
พี่ว่าตะกรุดนี้พอจะช่วยได้อยู่นะ
อืม ลองคุยกับทราบ
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูก่อนนะครับถ้าเข้าไม่ได้นะผมว่า มันพุ่งมาแน่ เดี๋ยวลองไปช่วยดูนะครับทุกคน อยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะ ผมว่าต้องหาข้าวหาน้ำมาให้กินแล้วมั้ง
อืม
ดูวันสองคนเลยทุกคนดูดิ สภาพแม่งมอมดูดีครับทุกคนเขาตัวมอมแมมมาก
ใช่
โอ้มดก็เยอะมากทุกคน
หมดเต็ม ถ่ายหมดเจอถ่ายคนไม่เจอ อ๋อ เนี่ยทุกคนเจอไหม มันมืดอ่ะ ไปทุกคนขอเช็ดกล้อง
ใจเย็น เขาอาจจะกลัวเดี๋ยวลองให้พี่เข้าไปดู
ลองเข้ากันเลย ฟัง
ได้ชัดขึ้นละ
เหมือนจะโดนคุณใส่นะทุกคน
ใช่
เหมือนเขาบอกพ่อเขาโดนคุณใส่นะ ตะกรุดเนี่ยมันไม่ได้เดี๋ยวผมจะใช้ตะกรุดนะครับทุกคนเพราะตะกรุดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่โชคลาภอย่างเดียวนะครับ ช่วยเรื่องแก้คุณใส่ด้วยนะ
เหมือนพ่อคอยแบบ ปวดหัวเลยพ่อ
คือผอมมากเลย
ไฟก็ใช้ไม่ได้
หมดเยอะ
เอาไงดี เสียงอะไรนะ
เข้า ไปคุย
เดี๋ยวเพลงรออยู่ข้างนอกนะแต่เขากลัว อุ้ยยังหายใจอยู่ทุกคน
หายใจอยู่
ใช่แต่ว่าเหมือนคนไม่มีแรงเลยนะครับผม
น้ำเราก็ไม่ได้เอามาด้วย
โดนคุณใส่ใช่ไหม เขาพูดไม่ได้แต่เขาน่าจะฟังออกนะ เดี๋ยว ผมมีอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวผมเป่าให้นะเดี๋ยวเป่าให้ลุงแกนะ ขยับตัวไม่ได้ใช่ไหม
โอ้จิ้งจกดิ้นแรงขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
ถือเขาจู่โจมเดียวทุกคน
เฮ้ย
ถือเหล็กอะ ถือเหล็กนะทุกคนแหลม
เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นแล้วทุกคน ไม่มีคุณใส่แล้ว
ไม่ได้ หายแล้วนะ
ผมถามว่าหิวข้าวไหมเขาบอกยังไม่หิวข้าวนะทุกคน ลุง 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 เบาๆเบาๆแกกำลังจะดีขึ้น ลุง ลุง อุ้ย ร้อนมากตอนนี้ทุกคนเหงื่อแตกเต็มไปหมดเลย
ใช่ ร้อนจริง
ตอนเข้ามาตอนแรกมันโคตรร้อนเลยทุกคน ตอนนี้เหมือนจะเย็นขึ้นนิดหน่อยนะ พ่อ คนโคตรน่าสงสารเลยนะครับ พ่อนอนป่วยเลย ผมว่าเราต้องไปหาน้ำขนมมาให้ก่อนแล้วมั้ง
ใช่
อ๋อเหมือนจะหิวเลยทุกคน
อืม
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูอาการอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน
น้ำเราต้องไปเอามาอีก ตอนนี้กินน้ำก่อน
โอ้โห แย่มากตอนนี้ดูเหมือนเขาเนี่ยจะแย่มาก นั่นแหละแบบนั้นแหละ ดีขึ้นแล้วไม่ต้องห่วง ตอนแรกขยับไม่ได้นะทุกคน พอโดนคุณใส่นะครับเป่าไปก็ดีขึ้นเลยนะครับนี่ เดี๋ยว ออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวผมจะ ต้องเอาน้ำมาให้
อืม โหข้างนอกคือเย็นมาก
ดูพี่ดิ เหงื่อแตกเต็มเลยทุกคน
ดูว่าอยู่ด้วยอยู่ได้กันนะ อยู่ได้กัน
เหมือนเขาจะดีใจนะครับว่าเหมือนพ่อเขาดีขึ้นแล้วทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรา ไปเอาน้ำให้เขาก่อนดีกว่า ไปทุกคน ไปทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราไปขอ ลุง น้ำมาแล้วก็ลุงให้นมมาด้วยเพราะพวกเราเนี่ยบอกเหตุผลเขาไปนะครับว่า
แล้วก็ ใช่ อืม
เป็นคนบ้าแล้วก็อยู่กับพ่อด้วยมันลุงจะให้อยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเลยทุกคน เฮ้ย นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวผมแกะให้เขาเลยนะครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนคืออะไรนะ เงยหน้าออกมามองนะ
ลุง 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 นี่นะทุกคนเหมือนจะ เอาน้ำเนี่ยล้างให้ตัวให้ลุงก่อนนะ เพราะน่าจะร้อนนะครับทุกคน ลุง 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 พูดนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ ลุงกินไปก่อนนะครับ
ต้องยกขึ้นมาก่อนไหม
เด็กเขายังลุกไม่ไหวเอ้า ลุงก็กินแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะดีขึ้น พอแล้วอ่ะกินไปเลย ไม่ต้องเอาเลยเอาเลย
อืม
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวอยู่นี้นะ เดี๋ยวมาใหม่ ตอนนี้เหมือนลุงเนี่ยพูดได้แล้วนะ มันลุงจะเริ่มมีแรงกลับมาแล้วตอนแรกไม่มีแรงพูดเลยก็ไม่มีแรงเดินนะทุกคนเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อน ให้เขาแบบมีแรงได้สติอะไรก่อนนะทุกคน นี่เนี่ยถือว่า ยากเลยนะทุกคน
ใช่
เป็นไงบ้างน้องอ้ำเจอแบบนี้ครั้งแรก
ก็ตกใจนะ แรกๆ พอหลังๆก็ดูสงสารนะ
สงสารมากทุกคน
พ่อเขาก็ป่วย
เป็นไงตอนนั้น
เหมือนกันนะดูสงสารมากเลยไม่มีเรื่องไม่มีแรงเลยนะดู
สงสารมากทุกคน
ใช่
ดูเขาจะหิวมากนะ
หิวมากนะ เดี๋ยว พอเขาดีขึ้นวันนี้เดี๋ยวเราเอาข้าวมาให้เขาดีกว่า
อืม
เราต้องบอกลุงนะลุงได้เอามาให้ทุก
ดีที่เอาตะกรุดมาด้วยนะ
ใช่
ดีตะกรุดมันไม่ได้ช่วยตอนนี้เนี่ยก็ ภารกิจเราเนี่ยถือว่าเสร็จแล้วเราเอาข้าวน้ำมาให้เราไม่ได้ถ่ายนะทุกคนตอนนี้เรารีบ ออกมาก่อนนะ
ใช่
รู้สึกดีมากๆที่ได้ช่วยคนนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาอีกนะครับเดี๋ยวเอาข้าวน้ำมาให้ลุงแกเพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ยลุงแก
อืม
นั่งได้แล้วทุกคนแต่เราไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมต้องรีบกลับก่อนนะ
อืม
ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ก่อนจะจากลากันไป ก็ฝากถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพี่ชมป่าแล้วก็น้องบัวขาวตะลุยป่าด้วยครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม
ถ้าใครอยากกินก็อย่าลืมกดไลค์